กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง มูฟวี่แมน กันก่อนนะครับ
ดีมากสุภาพบุรุษ พวกนายจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้ทดลองซุปเปอร์เซรั่มของเรา มันจะช่วยแปลงร่างให้พวกนายเป็นสุดยอดสายลับ หรือไม่ตัวนายอาจระเบิด ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย อาวุธลับใหม่ของเรา เมกามินเนี่ยน
หนังรายวันรีวิว อี พี ที่ ห้าสิบเจ็ด ขอนำเสนอเรื่อง Despicable Me สี่ มิสเตอร์แสบร้ายเกินพิกัด สี่ ที่ยังทำตามสูตรเป๊ะๆ หนังเลือกสูตรสำเร็จเดิมๆ ก็คือกูเนี่ยต้องมาปะทะกับคู่ปรับวายร้ายที่เคยแข่งขันกันมาก่อนตั้งแต่วัยรุ่น แต่ถ้าจะพูดถึงอะไรที่แปลกใหม่ในหนังภาคนี้ ก็คงหนีไม่พ้นบทบาทพ่อของกูที่ดูน่ารักและอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก หากจะนับระยะห่างของหนังเรื่อง Despicable Me แต่ละภาค ถือได้ว่าภาคนี้เป็นภาคที่ห่างจากภาคที่แล้วนานถึง เจ็ด ปี หากเราไม่นับหนังสปินออฟอีก สาม เรื่องในชื่อเรื่องมินเนี่ยน ที่เป็นการต่อยอด character กลมๆเหลืองๆใส่เอี้ยมยีน ที่เป็นตัวทำเงินของค่าย Illumination Entertainment ของ Universal Pictures และจากที่ผมได้ดูหนังภาคนี้ ก็เหมือนเป็นการบอกไกลๆว่าหนังภาคหลักเองก็ไม่ได้เรียกร้องเรื่องราวภาคต่อ หรือว่าบังคับให้มีเรื่องราวต่อเนื่องเหมือนอย่างเจ้าตัวมินเนี่ยน ที่เป็นตัวละครประกอบที่ดันโดดเด่นเกินหน้าเกินตาตัวละครหลักอย่างกู ภาคนี้จะพาเราไปรู้จักคู่ปรับในวัยหนุ่มอย่างแม็กซิม สุดยอดวายร้ายหัวกะทิของโรงเรียน ที่กูได้พาหน่วย เอ วี แอล ได้เข้าจับกุมกลางงานประกาศรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นแต่หลังจากแม็กซิมแหกคุกได้สำเร็จ กูจำเป็นต้องปกป้องครอบครัวของเขา ทั้งลูซี่และบรรดาลูกสาวรวมถึงกูจูเนียร์ที่เพิ่งเกิดมาให้พ้นมือวายร้ายที่มี ดี เอ็น เอ สุดโกงอย่างแม็กซิม และในขณะเดียวกันเหล่ามินเนี่ยนก็ได้ถูกจับไปทดลองเพื่อที่จะสร้างเมกะมินเนี่ยน เพื่อมาต่อกรกับเหล่าวายร้ายสุดโหดหลังจากที่ดูจบเนี่ยเหล่ามินเนี่ยนก็ยังทำหน้าที่ตัวเองได้เป็นอย่างดี ไม่ขาดตกบกพร่อง แต่เสียดายตัวละครใหม่ที่ยังใช้ประโยชน์ไม่เต็มที่ และก็ตัวเมกะมินเนี่ยนเนี่ยเสียดายที่ตัวหนังเนี่ยให้ความสำคัญน้อยเกินไปหน่อย เพราะว่าการสร้างไอ้ตัวเมกะมินเนี่ยนเนี่ยทำให้เราเห็นสิ่งแปลกใหม่ และก็เป็นตัวขโมยซีนชั้นดีเลยก็ว่าได้ ภาคนี้ก็ดีที่มีการเพิ่มเรื่องราวครอบครัวทำให้กูดูอบอุ่นมากยิ่งขึ้น พล็อตเรื่องเนี่ยค่อนข้างเบาๆ ดูง่ายๆ ไม่ซับซ้อน ไม่มีปมอะไรเยอะแยะ ถ้าใครตั้งใจจะมาดูความน่ารักของน้องมินเนี่ยนเนี่ย ภาคนี้ก็ยังคงตอบโจทย์ มีทั้งความเปิ่น ความน่ารัก ความวุ่นวายทำให้เราได้หัวเราะกันตลอดทั้งเรื่องอย่างแน่นอน เพราะว่าความตลกแบบธรรมชาติของเหล่ามินเนี่ยน แต่ในส่วนของการเผชิญหน้าของตัววายร้ายเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเบาบางเกินไปหน่อย ตัววายร้ายเนี่ยอ่อนเกินไปหน่อย จุดเด่นของหนังภาคนี้ผมขอยกให้ part ของครอบครัว ที่ทำให้เราได้เห็นกูในมุมคุณพ่อของเจ้าเหล่าเด็กแสบมากยิ่งขึ้น สำหรับภาคนี้มิสเตอร์แสบร้ายเกินพิกัดสี่ ผมขอให้คะแนนไปที่ เจ็ดเต็มสิบคะแนนนะครับ สุดท้ายใครที่ชอบดูหนังแอนิเมชันหรือว่าเป็นแฟนคลับมินเนี่ยนตัวยงอยู่แล้ว ก็อย่าลืมไปดู Despicable Me สี่ มิสเตอร์แสบร้ายเกินพิกัดสี่กันเยอะๆนะครับในโรงภาพยนตร์ แม้ว่าวายร้ายอาจจะไม่โหด แต่หนังเรื่องนี้ก็ยังอยู่ในโหมดสนุกอยู่ดี เรียกได้ว่าเป็นหนังสนุกที่ผู้ใหญ่ดูได้ เด็กก็ดูดี จบสำหรับใครที่ไปดูมาแล้วในโรงภาพยนตร์ มีความคิดเห็นอย่างไรกับหนังภาคนี้ยังสนุกกันอยู่หรือไม่ยังชอบความน่ารักของเหล่ามินเนี่ยนกันอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับใครที่ยังไม่ไปดูก็ไปดูได้นะครับที่โรงภาพยนตร์หนังรายวันรีวิว อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันที่ช่อง Movie Man นะครับ สวัสดีครับ
มิสเตอร์แสบร้ายเกินพิกัดสี่